เอาประมาณไหนบอกนะ คนกินชอบประมาณไหน มีหนึ่งหกมีหนึ่งเจ็ด คุณน้องแยกน้ำจิ้มไปใส่เลยครับ มีหนึ่งหกมีหนึ่งเจ็ด คุณน้องแยกน้ำจิ้มไปใส่เลยครับ อันนี้เอาเป็นชิ้นหรือเป็นบ้างครับ
เอา เป็นชิ้นค่ะ
โอเค มีหนึ่งหกมีหนึ่งหกมีหนึ่งเจ็ดด้วยนะ คู่กัน แพ็คเขาเรียกว่าแพ็คคู่ เอาประมาณไหนบอกนะ คนกินชอบประมาณไหน ถูกใจไหมคะ
หนูเอาไม้ออกให้หมดเลย
ครับผม เอาไม้ออกให้หมดเลยกินไปเลย หนูจะไปใช้ใช้ซ่อมซ่อมซ่อมใช่ไหมหรือจะเอาไม้ไปด้วย
เอาไม้ไปอันหนึ่งค่ะ
เอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลย